สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูกิ่งตอนต้นส้มจี๊ดนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ตอนไว้นานพอสมควรนะครับตั้งแต่ประมาณ ต้นปีที่ผ่านมาครับประมาณเดือนมีนานะครับมีนา 4-5 เดือนครับตอนนี้ก็มาอัปเดตนะครับ กันสักหน่อยนะครับตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่ามีรากโผล่ออกมานะครับ เต็มที่แล้วครับสีของราก ต้นส้มจี๊ดนะครับออกสีเขียว เขียวนะครับเขียวอมเหลืองนะครับตรงนี้ อันนี้ก็แสดงว่ารากมีความแก่มีความสมบูรณ์เต็มที่ พร้อมที่จะตัดไป ชำลงถุงหรือว่าปลูกลงหลุมนะครับลงแปลงได้เลยนะครับอันนี้เป็นส้มจี๊ด นะครับที่ได้ทำการตอนประมาณช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาตอนนี้ก็ เดือนกรกฎาคมนะครับ อันนี้ก็เป็นที่สังเกตนะครับ ว่าการงอกของรากนะครับของกิ่งนี้นะครับสังเกตนะครับกิ่งนี้จะเป็นกิ่งที่ มีลักษณะขนานไปกับพื้นนะครับขนานไปกับพื้นนะครับจะไม่ ชี้ขึ้นฟ้าเป็นแนวดิ่งแบบนี้นะครับอันนี้เป็นกิ่งที่เป็น ส่วนของยอดที่แทงขึ้นมาอยู่จากข้างล่างนะครับที่ตอนนะครับ ถ้าเป็นกิ่งแนวนอนแบบนี้นะครับจุดสังเกตก็คือว่าราก นะครับที่งอกออกมานะครับ จากการที่สังเกตทุกกิ่งที่เคยตอนมานะครับรากก็จะ งอกลงมาฝั่ง ด้านล่างด้านเดียวนะครับสังเกตด้านบนนะครับ แทบจะไม่มีรากโผล่ให้เห็นเลยนะครับ สังเกตนะครับท่านผู้ชมครับด้านบน อันนี้ก็หมายความว่านะครับรากนะครับก็จะ งอก ตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับนั่นเองนะครับฉะนั้นเวลาเราไปเลือกกิ่งตอนนะครับกิ่งที่จะตอนนะครับก็ควรจะ เลือกกิ่งที่ ชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้ครับเวลาเราตอนปั๊บนะครับกิ่งก็จะ มีรากออกนะครับรอบๆนะครับ มีความสมดุลนะครับอันนี้เอาให้ดูนะครับเป็นต้นส้มจี๊ดนะครับที่ปลูก ด้วยเมล็ดนะครับใช้เวลา ก็หลายปีพอสมควรนะครับประมาณ 3-4 ปีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เอาไว้ ในกระถางนะครับมันอยู่ในที่ไม่เหมาะสมนะครับ มีแสงแดดไม่เพียงพอตอนนี้ก็ย้ายมาปลูก ในวงบ่อซีเมนต์นะครับก็มาปลูกบำรุงรักษาก็ จนได้นะครับผลออกมานะครับแบบนี้ครับลูกส้มจี๊ดนะครับ ก็ ก็มาใช้วิธีการตอนนะครับสำหรับการตอนกิ่งก็จะ ช่วยทำให้เราลดระยะเวลานะครับในการที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับก็หมายความว่ากิ่งนี้นะครับกิ่งที่เราตอนกิ่งนี้นะครับก็เวลาเราไปปลูกดูแลรักษานะครับไม่นานนะครับมันก็จะมีการติดลูกนะครับออกลูกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ากิ่งนี้เรามาตอนช่วงที่มันให้ผลผลิตแล้วนะครับอันนี้คือข้อดีของการตอนกิ่ง นะครับก็คือสามารถช่วยย่นระยะเวลา ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แต่มันก็มีข้อจำกัด ก็คือเรื่องของระบบรากนะครับในกิ่งตอน ก็คือมันจะไม่มีรากแก้ว มันจะเป็นรากคล้ายๆเป็นรากฝอยๆแบบนี้ด้านข้างครับแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีผลต่อ การ ทรงตัวการยึดเกาะนะครับ ของรากกับ พื้นดินนะครับมันก็มีโอกาสที่จะโค่นล้มง่ายนะครับอันนี้คือข้อเสียของการตอนกิ่ง นะครับมันได้ผลผลิตนะครับเร็วนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือระบบรากจะไม่แข็งแรงเพราะว่ามันไม่มีระบบรากแก้วมันจะมีระบบรากประมาณแบบนี้ครับคล้ายๆราก ออกมาคล้ายๆแขนงคล้ายๆฝอยๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือข้อเสียของมันแต่มันก็มีข้อดีก็พืชหลายชนิดก็ใช้วิธีการตอนกิ่ง นะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตแล้วก็ข้อดีของการตอนกิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะ ทำให้ลักษณะนะครับ ผลผลิตที่ได้นะครับออกมาเหมือนต้นแม่ทุกประการหมายความว่าโอกาสที่จะเพี้ยนหรือกลายพันธุ์ก็ค่อนข้าง จะน้อยนะครับโอกาสกลายพันธุ์น้อยมากนะครับเพราะว่าเป็นการขยายพันธุ์แบบ ไม่ได้ใช้เมล็ดหรือไม่อาศัยเพศนะครับนั่นเองนะครับอันนั้นก็เป็นข้อดีแล้วก็อีกอย่างคือเราก็จะได้ต้นที่ไม่สูงเกินไป นะครับต้นเตี้ยนะครับต้นเตี้ยอันนี้เราไปตอนกิ่งนี้ออกมานะครับเวลาเราไปปลูกนะครับก็จะได้ลูกออกมาก็จะได้ต้นที่เตี้ยนะครับต้นที่เตี้ยผลผลิตก็ได้เร็วนะครับอันนี้คือข้อดีของการตอนกิ่งแต่เวลาเราเลือกกิ่งตอนนะครับก็ควรจะเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปแล้วก็กิ่งที่มันชี้ๆขึ้นแบบนี้นะครับก็จะทำให้การออกรากงอกรากนะครับมีความสม่ำเสมอนะครับท่านผู้ชมครับก็ฝากไว้ครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการขยายพันธุ์พืชวันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านสบายๆครับสวัสดีครับ